เวลาออกดอกจะสมบูรณ์จะสวย แต่ว่าผมไม่มีไม้ที่สวยให้ถ่ายแล้วผมขายหมดแล้ว ต้นในที่ ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณ ป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง และก็ ขอกราบ นมัสการพระคุณเจ้าด้วยครับผมมาพบกันในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผม <laughs> เกือบพูดไม่ถูก วันนี้ก็ ผิดนัดอีกแล้วครับผม1 วันเนาะ ก็ผิดนัดคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณพี่หลายท่านมากเลยครับผมว่า จะเอาไม้มารีวิวให้ดูไม้ที่จะจำหน่ายก็ โอ้โหไม้ยังไม่ค่อยสวยครับผมบอกตรงๆแล้วก็มาให้ยาเร่งรากอยู่ก็ให้ กำลังบำรุงไม้อยู่ให้ยาให้อะไรให้ปุ๋ยอยู่ครับผม วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องจะชมมือใหม่กันที่เราจะเสียบชวนชมกันครับผมก็ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างก็ไปดูกันก่อนครับผมแล้วค่อยมาคุยกันตอนท้ายรายการนะครับผมเนาะไปก่อนคุณป้า ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง แล้วก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยครับผม แล้วก็ขอ สวัสดีเพื่อนๆและก็พี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม วันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษคุณพ่อด้วยเนาะคุณพ่อหลายท่านเลยคุณพ่อและคุณลุงด้วย ที่ว่าอยากได้ไม้ไปเลี้ยงเนาะอยากรับไม้ไปเลี้ยงจากผมก็ ต้องขอโทษด้วยครับผมเมื่อคืนว่าจะถ่ายให้ดูลงให้ดูนะว่า วันนี้มาดูไม้แล้วไม้ใช้ไม่ได้ครับผมไม้ยังไม่สวยเลยก็ไม่กล้าอยากส่งให้เนาะ ก็ไม้ประมาณนี้ครับผมนี่ใบร่วง ช่วงนี้ไม้ใบร่วงผมเองก็ไม่มีเวลาที่จะดูไม้เห็นไหมใบไม่มีเลยใบจะร่วงแล้วก็ไม้จะดูโทรมหน่อย เห็นไหมครับผมไม้ก็ ถ้าส่งไปผมกลัวว่าจะมีการช้ำของกิ่งจะ มีการช้ำนะเพราะไม้เพิ่งผลัดใบด้วยก็เลยขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเนาะก็ต้องกราบขอโทษคุณพ่อ มากๆครับผมหลายท่านด้วยเมื่อคืนที่ทักเข้ามาก็ขอบคุณมากที่สุดนะครับผม ก็ขอโทษด้วยครับผมวันนี้ไม่มีไม้จริงๆเลยครับผมช่วงนี้ไม้ จะอยู่ในช่วงที่ผลัดใบด้วยกำลังให้ยาเลี้ยงรากแล้วก็ให้ปุ๋ยชมอยู่ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่องที่ว่ามือใหม่เนาะเราจะมือใหม่ในการทำชมการเสียบแบบ นั่งแท่น เดี๋ยวพามาดู เดี๋ยวจะว่าผมหลอกก็ว่าไม้ไม่สวยครับผมเห็นไหมไม่มีใบสักใบ ตอนนี้ก็เห็นไหมนี่ไม้ที่เสียบใหม่รุ่นเดียวกับที่ผมถ่ายเมื่อกี้เลยเห็นไหมนี่เสียบขึ้นมาใหม่ใบร่วงหมด อันนี้เป็นคาร์เนชั่นใบร่วงแต่ว่าก็ยังพอมีดอกให้ดูได้เนาะแต่ว่าถ้าดอกไม่มีก็โอเคจบเลย <laughs> อันนี้ต้นไม่โตนะเสียบต้นเล็กเอาไว้เห็นไหมเนี่ย ก็ไม่มีดอกครับผมต้นนี้ด้วยต้นนี้ด้วย ต้นนี้เป็นม่วงครับผม จริงๆม่วงผมก็รู้สึกจะสับสนแล้ว อันนี้จริงๆอันเป็นม่วงไต้หวันนะตัวนี้เดี๋ยวมาดูที่มันแจ้งๆหน่อยไหมเป็นม่วงไต้หวันนะม่วงไต้หวันจะมีอยู่2ชั้น ม่วงคำก็จะ2ชั้น2ชั้นเนี่ยทำไมพูดไม่ถ่องเลยพูดไม่ถ่องเลยนะ แหมพูดไม่ถ่องเลย อันนี้ก็จะเสียบขาเอาไว้ ต้นหนึ่งครับผม คือจะมี2กิ่งก็จะเอาขาวใส่กับผมม่วงไว้อย่างนี้เห็นไหมไม้อย่างนี้มันส่งมาได้ครับผมส่งมาได้จริงๆครับผมแต่ว่าหากไหนชอบก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวก็ขอบคุณมากที่ทักทายกันมาที่อยาก จะช่วยเหลือ ก็ขอโทษมากครับผม ตอนนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมนี่ จริงๆเคบินนี่สวยนะเคบินจะดูออกสวยนะแต่ว่า เห็นไหมคือไม้ไม่สมบูรณ์เองครับผมไม้ใบร่วงหมดเลยพอดึงทิ้งแล้ว ก็บินเนาะมากินก็ดึงทิ้งไป อย่างนี้คือไม้ ส่งไม่ได้เนาะขายไม่ได้ก็ขอโทษมากครับผมขอโทษจริงๆเนาะ ก็เอาไว้ก่อนเนาะก็ ไม่รู้จะขอโทษยังไงไหม จะเป็นคอลเลคชันจริงก็จริงอยู่เนาะแต่ว่าโอ้โหจะทำยังไงล่ะไม้ช่วงนี้ไม้ผัดใบ ช่วงในช่วงที่ผมเสียบเอาไม้ไว้พอดีในช่วงที่ว่าไม้อย่างนี้เราเสียบแล้วเราจะได้จำหน่ายแต่ว่า กลับเป็นว่า ถึงในช่วงไม้ผัดใบในเดือนกุมภาพันธ์พอดีครับผม ก็เลยทำให้ต้องหยุดชะงัก ก็ แต่ว่าก็มีต้องดูก่อนว่าต้นไหนพอได้ถึงจะได้ถอนให้นะครับผมต้องขอดูก่อนถ้าอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันอย่างนี้ เพราะว่าไม้ก็ อันนี้จะมีอาการใบร่วงแล้วนี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันก็มีแค่ดอกให้ดูใบก็มีไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาทำงานกันครับผม อันนี้ต้นเล็กต้นโตก็เสียบให้ดูอะไรแบบเนาะ อันนี้ต้นเล็กที่ใช้กิ่ง อันนี้คือกิ่งที่ยอดสุดกิ่งยอดสุดที่เหลือจากการเสียบก็ที่ได้ก็แบบยาวเลยเอามาเสียบยาวเลย อันนี้ก็มาวางเสียบแบบยาวเลย อันนี้เสียบแบบนั่งแท่นครับผม อันนี้ถ้ากิ่งที่ เล็กๆเนาะผมก็ใช้2ตาหรือ3ตามาเสียบแบบนี้ ก็จะได้อันนี้ไม้ตอเล็กอย่างนี้คือไม้เก็บสายพันธุ์ กลัวสายพันธุ์ตัวเองจะหมดจะขายหมดก็เลยต้องทำแบบนี้เอาไว้ครับผมคือทำแต่ต้นเล็กเอาไว้แบบนี้เนาะแต่ว่าถ้าต้นจะจำหน่ายก็ต้องใช้ต้นขนาดนี้ตอขนาดนี้ครับผมตอใหญ่ๆขนาดนี้เนาะ อันนี้ก็ไม้เพิ่งถอดถุงเมื่อเช้าอันนี้เห็นไหมอันนี้คือยอดมา อีกต้นหนึ่งก็ ตรงนี้เนาะเห็นไหมกำลังแตกอันนี้คือถอดถุงเมื่อเช้า ก็เมื่อเช้าก็ถอดอยู่ประมาณ50ต้น ก็ต้นประมาณนี้ทิ้งจะเอาไว้ทำขายครับผม อันนี้เราก็ไม่ต้องพูดถึงว่าชวนชมมือใหม่หรือว่ามือ ขั้นเทพไม่มีใครขั้นเทพ ในการทำชม ถ้าเสียบชมนะไม่ใช่ว่าไม่เทียบก็เทียบไปหรอกขั้นที่เก่งก็เก่งอยู่แล้วเนาะเก่งอยู่แล้วอันนี้ขอโทษนะต้องขอโทษด้วยถ้าพูดผิดเนาะคือการทำชมคำว่ามือใหม่เราเสียบต้นใหม่ก็เป็นมือใหม่แหละครับผมเราเสียบตอใหม่ต้นใหม่ก็มือใหม่ทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่มือเก่าหรอก <laughs> ก็ต้นใหม่ก็ต้องมือใหม่อยู่แล้วอันนี้ที่เสียบเมื่อวาน จะมีไอ้น้ำแบบนี้ใช้หนังยางรัดหนังยางจะช่วยให้ถุงพลาสติกเราตึง ทำให้ตึงอย่างนี้คือแผลก็จะได้เข้าสนิทดีหน่อยๆอย่างนี้เห็นไหมนี่แผลจะสนิทไวแล้วก็ คือให้เขาตึงหน่อย คือให้กิ่งที่เรามาเสียบ ให้จมเข้าไปกับแผลอย่างเนี้ย ที่เราปาดไปสดๆเห็นไหมแล้วก็เยื่อของต้นตอก็จะขึ้นมาหุ้มแบบไวๆหน่อย ก็จะทำให้แผลที่สวยไวแต่ผมเองก็หลังที่ถอดผมก็ฉีดสารกระตุ้นไปด้วย แต่ถ้าไม่ฉีดก็โอเคนะก็โอเคอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรากดแผลได้อย่างนี้เห็นไหม ชวนชมบางท่านว่า เสียบแล้วทำไมแผลมันเข้าไม่สนิทอันนั้นเราเสียบต้นใหญ่ต้นเพนซีที่เราดึงเสียบกับต้นกับกิ่ง หมายถึงว่า อันนี้เนาะสมมติอันนี้คือกิ่งเราตัดตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เนาะเราก็เสียบกับเพนซีเราจะดึงได้ไม่กระชับไม่แน่นทำให้แผลเราเข้าไม่ได้แล้วก็จะทำให้เอ็นเอียงไปด้านข้างใดข้างหนึ่งครับผมอันนั้นจะเป็นแบบนั้น เห็นไหมอย่างนี้นี่ จม แผลจมแล้วก็ ไอเยื่อของต้นตอต้นแม่ก็ขึ้นมาหุ้มแผลที่เราเสียบ ได้สนิทไวแบบที่ ดึงไม่สนิท ก็มีให้ดู เอามาอยู่ต้นนี้ เห็นไหม อันนี้คือเข้าแผลไม่สนิทอันนี้คือการเข้าแผลไม่สนิทจะทำให้เป็นแบบนี้ไม่สวย แต่ก็ไม่นานก็เกินได้แต่ว่าก็ไม่สวย อันนี้คือเราดึง ไม่กระชับแน่นไม่กระชับแน่นแล้วก็แผลก็จะไม่เกิน เวลาปาดแผลอาจเราจะใช้มีดที่ไม่คมเนาะ แล้วก็จะทำให้เอียงได้ จนชมเราเสียบแบบนี้แล้ว ก็ใช้อันนี้เป็นตะปูเล็กเนาะหรือไม่เข็มก็ได้เจาะเข้าไปด้วย เจาะเป็นช่องระบายอากาศด้วย อันนี้คือผมใช้ไหมผมก็ไม่เจาะนะจริงๆผมไม่เคยเจาะเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะไม่เสียบหรอกผมก็เสียบทิ้งไว้ ก็จะเขียนชื่อใส่กระถางเอาไว้ว่าอันนี้คือเสียบศิวนนท์ก็เขียนศิวนนท์ใส่กระถางเอาไว้อย่างนี้ถึงจะจำไม้ตัวเองได้ บางครั้งเราก็ดูใบอาจจะแบบที่ง่ายที่สุดคือเราเขียนชื่อในกระถางเลย ศิวนนท์แดงหรือว่าเหลืองอะไรก็เขียนไว้ประมาณนี้อันนี้ยังไม่เขียน ไม่เขียนไว้ไอ้กระถางนี้ไม่ได้เขียนนี่ <laughs> ล้นเลยล้นเลย อันนี้ก็เราเสียบแบบนี้เนาะเสียบเอาไว้นี่ได้ละตะปูผมขนาดเล็ก ก็ถอดออกเสียบสัก 2-3 รูที่ไว้ อันนี้กันเพื่อไม่ให้เขาเน่า แต่ว่าผมเองก็ไม่มีเวลาเสียบหรอกผมก็เอาเลย อันนี้พูดเรื่องว่า คำว่ามือใหม่ไม่มีใครมือใหม่ครับผมเราต้องทำนะผมเราต้องฝึกทำ เราทำติดกิ่งแรกกิ่งสองกิ่งสามเราก็ติดหมดแหละเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องมือใหม่ให้ฟัง อันนี้ โฆษณาก่อนอันนี้200ราคาพร้อมส่งครับผม1 ลิตรอันนี้น้ำยาเลี้ยงราก เป็นน้ำยาเลี้ยงรากครับผม เนาะยี่ห้อก็ดูตามนี้เนาะ ก็มีคุณป้าใจดีว่าชวนชม แบบต้นเมื่อคืนมีไหมก็มีอีกต้นหนึ่งต้นนี้เนาะฟอร์มประมาณนี้แต่อันนี้คือกิ่งเมียมอยู่สูงชวนชมที่มีกิ่งเมียนที่สูงอย่างนี้ เห็นไหมใบนี้ก็จะร่วงแล้วนี่ <laughs> กิ่งเมียนที่สูงแบบนี้คือกิ่งด้านข้างชวนชมเพชรบรรณาเราก็รู้นะว่า กิ่งด้านข้างจะยืดออก จะโตไวจะยืดแล้วโตทันกันแล้วก็ข้างบนก็จะหยุดชะงักในการเติบโต แล้วกิ่งข้างล่างจะไปขยายเป็นพุ่มนั่นแหละจะเป็นทรงของเพชรบรรณาที่ดู สวย แต่ต้นนี้ อยู่ในกระถางใหญ่ผมแต่งรากไว้แล้วเนาะบางส่วนแต่งรากไว้แล้วผมก็ลงกระถางใหญ่แต่ว่ามีคุณป้าว่าเอ๊ะขอดูหน่อยสวยไหม ทักเมื่อคืนเนาะคุณป้าผมก็เลยแหมคุณป้าก็ใจดีเนาะเผื่ออยากรับไปเลี้ยงแล้วต้นก็โตอยู่น้ำเชี่ยวโตตัวนี้เนาะ ก็ราคาที่300ครับผมที่คุย300 บาทเนาะ ตอนนี้อันนี้ผมก็ทดลงกระถางเล็ก <laughs> เผื่อจะส่งทั้งกระถางอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าต้องดูก่อนว่าหากล่องใส่ได้ไหมถ้าหากล่องใส่ไม่ได้ก็350 <laughs> ค่าต่อกล่องค่าส่ง50 บาทเป็น350อันนี้คือ ถ้าหากคุณป้าใจะดีเนาะอยากจะช่วยเหลือไปก็โอเคนะครับผมเนาะ ถ้าไม่รับก็เอาไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูชมต้นขนาดเล็กอันนี้เป็น เดี๋ยวจะว่าทำไมผมขายถูกแต่ก่อนทำไมถึงขายคู่ละ750ต้นขนาดเล็กเทียบกับน้ำยาเลี้ยงรากเห็นไหมน้ำยาเลี้ยงรากขวดนี้100 ซีซี ต้นแค่นี้เองครับผม ไม้บางต้นก็จะฟอร์มประมาณนี้นะ ต้นยังไม่โต แล้วก็ บางต้นจะมียอดตรงกิ่งเมียนจะมีใบร่วงไปอันนี้คือพูดตรงๆให้ฟังมีต้นหนึ่งต้นนี้แหละต้นนี้เป็นกิ่งเมียนที่ใบร่วงไป ต้นนี้ก็สมบูรณ์ต้นนี้ก็ สมบูรณ์ต้นนี้กิ่งเมียนก็โอเคมีใบ ต้นนี้ก็กิ่งเมียนโอเคมีใบก็โอเค แต่ว่าไม้ ประมาณนี้เองนะไม่ได้ต้นโตเนาะก็บอกแล้วว่าต้นประมาณนี้เห็นไหมทุกต้นขนาดเดียวกันหมด อันนี้คือ6ต้นนี้จะเป็นเซตที่6ต้น อันนี้เพชรบรรนามเราก็ไม่ต้องไปเสียบอะไรเราแค่เลี้ยงอย่างเดียว เลี้ยงให้เขาโตให้ปุ๋ยให้น้ำให้เขาโตแค่นี้ครับผมเราก็จะได้ไม้ฟอร์มที่สวยๆเพชรบรรณาเขาจะมีฟอร์ม คือธรรมชาติอยู่แล้วเพราะเพชรบรรณาเขาจะแตกฟอร์มของเขา ฟอร์มก็ไม้ทุกต้นจะไม่มีฟอร์มเหมือนกันครับผมฟอร์มก็จะไม่เหมือนกันเนาะจะแตกไปตามธรรมชาติของเขาถ้าเราไม่ไปตัดไปแต่ง แต่ว่าหาขั้นไหนใจดีเนาะอยากจะช่วยเหลือ6ต้นนี้ไป แถม ไปพร้อมกับน้ำยางราก104ขวดนี้ ก็ราคาส่งกับน้ำยางราก เซตนี้6ต้นก็ ขอที่750 บาท 750 บาทครับผมก็ เท่าก็ราคานี้เนาะก็หากท่านไหนสนใจก็ทักเอาไว้ครับผมเดี๋ยวผมก็ จะเข้าไปดูใน ID Line เมื่อคืนผมไม่ได้เข้าไปดูเลยต้องขอโทษมากครับผมก็ดูไม่กี่ท่านเองเนาะ 2-3 ท่านก็ทำงานแล้วก็รู้สึกเหนื่อยๆก็เลย เอาเถอะนอนเลย <laughs> ว่างั้น ด่าก็ด่าเถอะนะโดนด่าจนชินแล้วแหมหน้าด้านจะตายไปผมเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้ต้องมีคุณพ่อคุณลุงด่าหลายๆท่านเลยคุณแม่ด้วย <laughs> คุณป้าด้วยอ๋อไหนว่าจะรีวิวไม้ให้เราดูไม้ชุดว่าจะจำหน่ายไม่เห็นเลยรอนานแล้วบางท่านก็โอ้โหเดือนเป็นเดือนแล้วเนาะยังไม่เลยเนาะไม่กระเตื้องเลย ก็ต้องขอโทษมากด้วยครับผมไม้ เดี๋ยวหากไม่เชื่อผมจะถ่ายให้ดูวันเสาร์ผมหยุดงานเนาะ ผมก็จะให้ดูว่าไม้ไม่มีใบช่วงนี้ผมก็กำลังจะให้ยางรากนั่นแหละที่ผมพูดเรื่องยางรากไปแล้วก็กำลังจะให้ยางรากเมื่อเช้าก็ให้ไปอยู่ในโซนหนึ่ง แล้วก็จะได้ฉีดบำรุงด้วยให้ปุ๋ยทางใบด้วย ก็ไม้ถึงจะสวยได้ครับผม อันนี้คือช่วงนี้ไม้ก็อยากจะทำยากหน่อยเพราะว่าปีนี้ไม่รู้เป็นไรเนาะหนาวร้อนหนาวร้อนอยู่นั่นแหละไม่รู้จะอะไรกันตั้งหนา ก็เลยบางท่านก็ ใจเริ่มจะออกแล้วไม่อยากทำไม้ต่อไม่อยากเสียไม้แล้วทำต่อไปครับผมทำต่อไป เราต้องลุยต่อเนาะคือ ยังไงล่ะ เดี๋ยวก็จะว่า อะไรเนาะที่เขาเรียกกันว่าความพยายามอะไรความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็จะอยู่ตรงนั้นครับผม เราเสียบกิ่งวันนี้กิ่งแรกไม่ติดกิ่งต่อไปก็ติดแต่ว่าถ้าทำตามที่ผมพูด ไม่น่าจะไม่ติดนะครับผมไม่มีปัญหานะเรื่องไม่ติด คือเอาแบบเราชัวร์เลยไม่ต้องพูดว่าเรื่องใครมือใหม่มือเก่าหรอก ถ้าเราเสียบต่อใหม่ก็มือใหม่กันทั้งนั้นแหละ ก็แค่เราเอาแบบที่ชัวร์ที่สุดเลยเรางดต่อเลยงดน้ำเลยอย่าให้น้ำ งดก่อนเสียบมีงดน้ำครับผม แต่ว่ากิ่งจะมาเสียบงดไหมไม่ต้องงด ก็กิ่งปกติแหละเรามาตัดชึบอย่างนี้แหละผมเคยทำให้ดูอยู่แล้วอันนี้ไม่มีเวลาทำก็เอาลงปึ๊กเลยหนังยางรัดเลย ก็ไม่ต้องให้น้ำนะครับผมเราก็ถ้าแบบชัวร์จริงๆแล้วก็เอาไว้ในร่มก่อนสัก 2-3 วันแล้ววันที่4ที่5ถึงเอาออกเหรียญได้ แต่ขอบอกกันว่าชวนชมในช่วงนี้ และก็ ฤดูแบบนี้ติดช้ามากๆบอกตรงๆ แต่ว่าในช่วง ที่อากาศอบอ้าวที่อบอ้าวเนอะอบอ้าวจะมีฝนบ้างอย่างนั้นจะติดไวด้วยชวนชมก็เป็นกุหลาบทะเลทรายครับผมจริงกันเหมือนของเขาเนาะ ก็จะชอบความแห้งแล้ง แต่ว่าถ้าเรามาเลี้ยงดูเราให้ปุ๋ยให้อะไรบำรุงดีไม้เราจะสวยเอามากๆเลยนะ เวลาออกดอกจะสมบูรณ์จะสวย แต่ว่าผมไม่มีไม้ที่สวยให้ถ่ายแล้วผมขายหมดแล้ว ต้นไหนที่ดอกที่สวยดอกผมขายหมดแล้วผมไม่เอาไว้หรอก ที่ขายก็เราก็ต้องใช้ตังค์ผมเองเราทำไม้เนาะเราก็ต้องขายไม้ที่ตัวเองทำเราก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้เนาะก็ทำไปเรื่อยต้นไหนขายเราก็ต้นไหนสวยเราก็ขายต้นไหนไม่สวยเราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ตัวเอง ก็อย่างต้นอย่างนี้เนี่ยไม่สวยกิ่งมีหางก็ตัดทิ้งไป กลัวไม่โตก็ตัดทิ้งไปเอาเยอะเอาไว้เยอะจะไม่โตแล้วก็ อันนี้ก็จะตัดที่อีกกิ่งหนึ่งจะเหลือแค่กิ่งเดียวไว้การเหลือกิ่งเดียวก็คือเร่งให้อีกกิ่งหนึ่งโตแล้วเราจะได้เอากิ่งนี้มาเสียบต่อใหม่ คือผมจะทำแบบนี้ต้นที่จะเอาไว้เป็นพันธุ์ ก็ถ้าเราจะทำสวยเราก็แต่งพุ่มเราตัดขยายเอากล้องถ่ายอะไรล่ะ เราก็ตัดแต่ง คือการทำงานก็การ เราก็ต้องมีความ <coughs> ขอโทษผมเราก็มีความหวังด้วยเนาะมีความหวังมีการคาดหวังในการทำงานนั่นแหละ เราเสียบไม้เราอย่าคิดอย่าท้อใจว่า เสียบแล้วไม่ติดเน่าโอ้เราไม่เสียบแล้วไม่ทำแล้ว <coughs> ไม่ได้นะผมไม่ได้แล้วเราต้องทำต่อไปเราต้องเสียบ เราถ้าทำตามวิธีผมนี่โอกาสเน่าผมว่าแทบจะไม่มีเลยนะแทบจะไม่มีเลยเนาะแต่ว่าเราก็เผื่อถ้าเน่าก็ไม่เป็นไรครับผมเน่าเราก็ทำใหม่ครับผมเน่าเราก็ทำใหม่เนาะ ไม่มีอะไรที่เกินกว่าเราที่จะทำได้ครับผม คำว่าพยายามเราต้องพยายามไม่ใช่ว่าพยายามแล้วไม่สำเร็จพยายามจะต้องมีการสำเร็จนะครับผมต้องสำเร็จเนาะ ไม่มีอะไร อยู่เหนือความพยายามครับผม ผมก็พยายามมาแล้วเนาะในทุกๆเรื่อง ไม่ใช่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่โตอันนี้จะมาช้าหน่อยวันนี้ก็กลับงานกลับถึงที่งานก็ไม่ค่ำเท่าไหร่หรอกแต่ว่าจะมาทำกับข้าวลงสวนด้วยให้น้ำต้นไม้ด้วยก็เลย จะดูมืดค่ำไปหน่อยครับผม ก็จะค่ำทุกวันแหละ พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้เจอกันพรุ่งนี้ผมจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดด้วย คงจะไม่ได้ออกคลิปพรุ่งนี้ครับผม คืนนี้ไม่รู้จะกล้าเข้าไปดู ID ไลน์ไหม <laughs> ไม่รู้ว่าแหมโดนด่าจับแน่ๆเลยเราคราวนี้ไม่เหลือเราแล้วคุณพ่อก็หลายท่านโอ้โหอยากได้ไม้ไปเราก็อยากช่วยอยากเอาไม้ไปเลี้ยง หลายท่านก็เราเกษียณนะเกษียณก็อยู่บ้านโอเคเลยช่วงวัยเกษียณครับผมเราก็หากิจกรรมทำครับผม เอาชมตัวเองที่บ้าน มาเสียบ กิ่งไม่มีแล้วก็ต้องซื้อก่อน <laughs> ต้องซื้อตัวแบบนี้หาซื้อต้นชมอย่างนี้มาเลี้ยงครับผมขอแนะนำว่าซื้อมาเลี้ยงเนาะ เราไม่ต้องไปซื้อกิ่งเข้ามาหรอกเราซื้อต้นเราก็ได้ต้นด้วยได้กิ่งด้วยเราก็ตัดของเรากิ่งที่เราตัดไป กิ่งไอ้ต้นตอจะแตกใหม่จะเป็นพุ่มที่สวยแล้วก็ได้กิ่งไปทำงานต่อต้นใหม่เนาะ เราก็เก็บเมล็ดพันธุ์แถวบ้านแหละเราปลูกไว้ชมก็มีเยอะอยู่เนาะแถวบ้าน เราก็มาทำพันธุ์เอามาเลี้ยงแล้วก็เอามาเสียบกันเอามาทำสนุกสนุก เราก็จะได้ดูไม้ฝีมือตัวเอง เอาไว้อวดด้วยเนาะอวดเพื่อนบ้านด้วยนี่เห็นไหมเราทำด้วยฝีมือตัวเองก็โอเคนะครับผมมีความภาคภูมิใจมีความสุข แต่ว่าเรายังไม่มีสายพันธุ์ดีๆแล้วก็ต้องซื้อเข้ามา ผมเองก็มีเยอะไหมสายพันธุ์ จริงๆอ่ะ ก็ขายไปเรื่อยเนาะถ้าว่าไม้เก็บจริงๆเก็บสายพันธุ์ตัวเองจริงๆก็หลักร้อยสายพันธุ์ครับผมก็เป็นฮอลแลนด์นี่แหละเป็นชมสีแหละแต่ก็เป็นหลักร้อยเนาะหลักร้อยชนิดหลักร้อยสี ก็มีหลายแบบนะไม่ซ้ำเนาะชมจะไม่นิ่งครับผม เราจะพัฒนากันได้เรื่อยเราก็จะได้ดอกตัวใหม่ๆมาเรื่อยไม่ใช่ว่าเราจะได้แค่ตัวนี้เราเสียบ การเสียบชนก็ทำให้ชมกลายพันธุ์ได้ด้วยตัวใหม่ๆก็เข้ามาด้วย แล้วก็การผสมเกสรเดี๋ยวมีเวลาจะทำให้ดู ว่าต้องใช้ต้นตอแบบไหนเราถึงจะเขี่ยเกสรติด แต่ว่าวันนี้ช่วงนี้โอกาสไม่ค่อยมีเนาะเวลามี เราก็ต้องมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นครับผมในการทำงานทุกอย่างผมเองก็ได้กำลังใจแหละแต่ก่อนผมก็ล้มเหลวอ่อนแอแหละไม่มีอะไรหรอก ก็มีคุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านทุกท่านเนาะที่ช่วยเหลือที่ช่วยพยุงผมจนถึงมา ได้ตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรไปที่ไหนเนาะก็อยู่ตรงนี้แหละเล็กๆนี่แหละ ก็ช่วยก็ขอบคุณมากที่สุดครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณสำหรับเรื่องดีทุกอย่างที่มอบให้กับผม ก็เหมือนกับผมไปแหละจากเพื่อนแต่ก่อนเนาะก็เราก็ไปกินอาหารไปทานอาหารนั่นแหละจะเป็นอาหารร้านอาหารเปิดพิสดารประมาณนั้น ก็ไม่รู้หรอกก็ไปสั่ง ต้มหัวปลาช่อนเผือก ผมเองสั่งก่อนเพื่อนเลย ในความคิดอันที่ไม่ฉลาดเท่าไหร่ของเราผมคิดว่า เขาเรียกเมนูต้มหัวปลาช่อนเผือกผมก็นึกว่าปลาช่อนน่าจะปลาช่อนขาวเนาะตัวสีขาวปลาช่อนเผือกนั่นแหละ เหมือนกับควายเผือกควายดอนนั่นแหละเนาะ <laughs> ปลาช่อนน่าจะปลาช่อนขาวเนาะตัวขาวๆต้มหัวปลาช่อนเผือกต้มหัวปลาขาวนึกอย่างนั้นเนาะ แล้วที่ไหนได้สั่งแล้วก็เขายกมาให้กินโอ้อย่างนี้นี่เองต้มหัวปลาช่อนเผือก ก็ปลาช่อนเราเนี่ยแหละครับผมเขาต้มใส่เผือก <laughs> โอ้โหเป็นร้านอาหารพิสดารเนาะเปิดพิสดารนั่นแหละ ก็มีเมนูเยอะแยะเพื่อนก็สั่งเหมือนกันสั่งฝูงบินสูงว่างั้นฝูงบินสูงก็ได้ ตั๊กแตนทอดมาก็โอเค อร่อยดี ฝูงบินต่ำก็มีฝูงบินต่ำก็มีไม่ได้สั่งแท็กเตอร์ก็มีเยอะแยะไปหมด <laughs> ไม่รู้สั่งแท็กเตอร์จะได้อะไร <laughs> ฝูงบินต่ำก็รู้อยู่ก็ถามกระซิบถามอยู่ถามไอ้เด็กเสิร์ฟว่าพนักงานเสิร์ฟว่า ฝูงบินต่ำก็แมลงเม่าคั่ว <laughs> ฝูงบินสูงเป็นตั๊กแตนทอดว่างั้นแหม ก็เก๋ไก๋ดีนะชื่ออาหารก็ดูแปลกๆ ดูเย้ายวนชวนให้เรา เข้าไป สั่งจองเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปเพื่อ เราอยากรู้นะว่าจะเป็นอะไรเมนูที่เราสั่งไปจะเป็นอะไร ก็เป็นการตลาดที่ดีครับผมเป็นการตลาดที่ดีมากเลยเนาะผมเองก็ชอบแบบนั้นชอบแบบนั้นเหมือนกันแต่ชมผมเริ่มจะไม่ชอบแล้วไม่ชอบใจแล้วไม่ค่อยสวยเนาะก็โอเคครับผมก็มีเพชรนาฝากไว้ด้วยเนาะ6ต้นแล้วก็มีอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวทักหาคุณ เป็น350นะต้นนี้นะคุณป้า <laughs> คุณป้าผู้แสนดีชื่อใจดีหากจะช่วยเหลือไปครับผมก็ไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรครับผมแต่จะน้อยใจนิดเดียวแหม แต่ผมเองก็โอ้โหขอกราบขอโทษคุณพ่อหลายๆท่านมากเลยครับผมคุณพ่อคุณลุงคุณป้าด้วยเนาะคุณพี่ด้วย ไม่ได้เอาไม้มา present ให้ดูว่า นั่นแหละที่คุยกันครับผมเดี๋ยวก่อนจบรายการก็คุยกันแป๊บนึงครับผมก่อนจบรายการ ครับผมก็มาสวัสดีกันตอนท้ายรายการครับผมเห็นไหมผมบอกว่าไม้ผมตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะก็ยังใช้ไม่ได้ผมก็ต้องรอไปก่อนครับผม ก็มีแค่เพชรบรรณาครับผมในช่วงนี้เนาะเพชรบรรณาก็มีทำไว้เยอะอยู่ครับผมเยอะอยู่นะเพชรบรรณา ไม่ต้องกลัวเรื่องการกลายพันธุ์นะครับผมเพชรบรรณาเพราะว่า เพชรบรรณาจะเลี้ยงอีกที่หนึ่งไม่ได้เลี้ยงรวมกับสายพันธุ์ไม้สีครับผมก็เราก็กลัวที่แมลงจะนำเกสรมาเขี่ยมาผสมให้เนาะทำให้ไม้กลายพันธุ์ได้ อันนี้เราการันตีว่าเพชรบรรณาจะไม่มีการกลายพันธุ์ครับผมคือจะเลี้ยงต่างหากเลยจะมีเพชรบรรณาสายพันธุ์ตัวเดียวเลยครับผมอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล จากชุมชนหน่อย ก็จะได้ไม้ที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่กลายพันธุ์มาครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดเลยนอกจากคำว่าขอโทษครับผมขอโทษมากๆของคุณพ่อเนาะหลายท่านด้วย คุณแม่ด้วย คุณป้าคุณลุงด้วยครับผมที่ คุณพี่ด้วยเนาะที่อยากจะช่วยรับไม้ไปครับผมก็ ผมเองก็ถ้าไม้ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ไม่อยากส่งนะครับผมไม่อยากส่งให้ เดี๋ยวก็ อย่างไรล่ะก็ ไม่มันจะไม่ happy ทั้งสองฝ่ายเนาะ <laughs> อย่า happy ทั้งสองฝ่าย การบางท่านอาจจะพูดว่าเรื่องเงินมันไม่สำคัญหรอกเรื่องเงินก็ไม่ใช่ปัญหาที่สำคัญนะแต่ว่าถ้าเรารับไม้ที่ตามสเปคที่โอเคที่สวยแล้วก็เลี้ยงง่ายๆหน่อยมันก็เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องปัญหานะแต่ว่าบางครั้งถ้าไม้ไม่ตรงสเปคแล้วก็ไม่สวยตามความที่เราหวังเนาะ ก็จะทำให้ไม่ happy <laughs> ผิดหวังก็ได้ทั้งสองฝ่ายเนาะก็จะไม่ดีผมเองก็ เดี๋ยวต่อไปก็จะพยายาม ทำไม้ให้ออกมาได้สวยจะทำมาที่ทางพุ่มไว้ด้วย แต่พุ่มไว้ด้วยเอามาจำหน่าย แล้วก็จะทำฟอร์มไว้ด้วย แล้วก็จะมาถ่ายกันเลยว่าเออต้นนี้สวยขนาดนี้อยากให้ราคาประมาณไหนอย่างนั้นนะครับผม ไม่คุยนานแล้วเนาะครับผมเริ่มจาก เขินอายแล้ว <laughs> ว่าก็ผิดเยอะเหลือเกินช่วงนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่ให้กำลังใจ เมื่อคืนยังไม่เข้าไปดูในไลน์เนาะเดี๋ยวคืนนี้จะเข้าไปดูครับผม <laughs> เริ่มจากหิวข้าว <laughs> ก็ผมก็ ไม่รู้ว่า เนาะดึกแล้วเอาเถอะ <laughs> ไม่พูดต่อแล้ว ก็โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยครับผมก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม